แรกของเราเป็นยังไงคะถูกอกถูกใจไหม
Yes ถูกใจครับ ก็บอกว่าถูกใจเอาพี่กบก่อนเอาถูกใจไหม
ได้ลูกสาว
จากดินจากดินสู่ดาวของจริง
อ่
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 า
า
า
สู้เขาเรียกว่าเหมือนเหมือนเราอยู่ในทำชนบทแล้วเราแบบสู้ยิบตาคนนี้จะเป็นคนนั้นอ่า
คือเราบอกว่าเราใช้นโยบายปั้นดินเป็นดาว
สู่ดาว
อ่านะครับ แล้วก็เราคิดว่าตอนนี้มองคู่แข่งแล้วสี่ห้าจังหวัดที่ออกมาแล้วเนี่ย เราก็มีความรู้สึกว่าทำยังไงให้ Universe ภูเก็ตอ่ะมีตัวตน
อ่า
เพราะฉะนั้นอ่ะตัวตนที่เราจะสร้างเขาเนี่ยบางทีมันก็แบบเฮ้ยไหวไหมหรือไม่ไหวไหวไหมหรือไม่ไหว สุดท้ายเราก็ต้องมาจบกันที่ว่า แบบนี้แหละปูปลาร้าเนี่ยคนชอบ เพราะฉะนั้นเอาปูปลาร้าไปสู้ ไหนไหนเขาจะมีอินเดียไหนไหนเขาจะมีชาตินู้นชาตินี้มา เอาไทยนี่แหละวะไปสู้เลยเออ
ทำไมเรามองว่าเป็นการปั้นดินเลยคะ
เพราะว่าจริงๆน้องมาจาก zero นะครับ ประวัติน้องถ้าเราฟังจริงๆก็ไม่อยากดราม่าอะไรกันมาก แต่ว่าเราแค่มองว่าน้องมีความมุ่งมั่นใจรักที่อยากประกวด เขามาประกวดครั้งแรกกับพี่เนี่ยคือแกรนด์ภูเก็ตปีก่อนถ้าน้องจำได้
คือแกรนด์ภูเก็ต
แล้วเห็นไหมว่าเวลาเขาออกมาเนี่ยสายตาทั้ง queen ทุกคนตามแกรนด์นะฮะก็มองเขาตลอดพี่วัดก็ยังชมว่าเด็กคนนี้ดี
อืม
เราก็มีหน้าที่ที่จะมาเกลาเขาต่อ
ใช่ทั้งที่เป็นการประกวดครั้งแรกนะ
วันเนี้ยใช่ ใช่แล้วทั้งทั้งที่เขาไม่เคยประกวดมาเลยนะครับครั้งเนี้ยเป็นครั้งที่สอง พี่จะบอกเลยว่าจริงๆอ่ะชอบเขาตั้งแต่คราวที่แล้วที่แกรนด์แล้วก็บอกเขาว่าขอเก็บไว้ก่อนสักสองปีได้ไหมเอามาบ่มแล้วมาทำนู่นทำนี่ให้มันเรียบร้อยก่อนแล้วค่อยมาสู่สายตาชาวโลกแต่เด็กนะคือความฝันเขาอ่ะมันไม่หยุด เราจะไปหยุดเขาก็ไม่ใช่เรื่องเพราะฉะนั้นเขาก็แหกกฎกติกาว่าเขาอยากลง
เขาอยากลง
ก็ต้องเป็นชีวิตเขาเขาอยากลงเราก็ให้เขาลงแต่เราก็บอกแล้วว่าลงเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าอยู่จะได้มงหรือไม่มงนะเพราะว่ามีคนอื่นที่เขาติดต่อมาก็อยากลงของเราแล้วมีความรู้สึกว่าหนูจะสู้เขาได้เหรอเขาก็บอกพี่คำเดียวว่าหนูก็เอาความเป็นดินของหนูไปสู้เราบอกโอเคถ้าดินเธอดีปุ๋ยดีก็ก็เจริญเติบโตก็ว่ากันไป
แต่ว่าเดลบอกว่าเดลนี่คือเหมือน เทสใหม่ เทสใหม่ของภูเก็ตเลย
ใช่ พี่ถึงบอกว่าทุกคนบอกว่าเทสภูเก็ต คือหนึ่ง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 ไปอ่า
ลูกครึ่งอะไรอย่างนี้
ลูกครึ่งนู่นนี่นั่นแต่เราก็คุยกับพี่กบวันนี้ก็นั่งคุยกันเมื่อคืนตอนดูน้องซ้อมก็คุยกันว่า เฮ้ยเอาไงอ่ะ คือจริงๆเอาบอกตรงนะน้องๆก็รู้ว่ามันไม่มีใครโดดเด่นหรอก
อืม
มันไม่มีใครโดดขึ้นมาที่เราสามารถจับได้ว่าอ่ะคนนี้แน่นอน วันนี้ก็เลยคุยกันว่าวัดวัดกันที่คำตอบวัดกันที่ไหวพริบวัดกันที่ you handling บนเวทีได้หรือเปล่า
ครับคำตอบเนื้อหาก็ผมว่าเอ่อ
วันนี้ที่คำตอบสามคนเนี่ยก็พอๆกัน
พอๆกัน
พอๆกันในที่แบบว่าอีกคนหนึ่งพูดภาษาไทยอีกคนหนึ่งพูดภาษาอังกฤษแต่ถ้าน้องเอามาแปลมันก็ใกล้เคียงกัน ไม่ไม่มีอะไรแตกต่างกันเยอะ
เหมือน เหมือนครั้งนี้เป็นการหักปากกาเซียนเลยทุกคนก็มองว่าน่าจะเป็นลูกครึ่ง
ใช่ ทุกใช่เมื่อกี้นี่เข้ามาพี่เต็มเลยบอกทำไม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 มีความเชื่อว่าทำไมเยอะเราก็บอกว่าเอาแผนไม่เป็นไรทุกคนมีความคิดแตกต่างกันแต่เมื่อเราคิดว่าเราตัดสินใจแล้วเรามองน้องออกแล้วว่าวันเนี้ยยังนั่งแล้วคุยกันว่าพรุ่งนี้งานแรกที่จะไปกรุงเทพ เป็นการโชว์ตัวครั้งแรกของเขา
อืม
เราก็เลยวางแล้วว่าถ้าเราเด็กคนนี้ไปพรุ่งนี้หนึ่งช่างแต่งหน้าใหม่ทรงผมต้องเปลี่ยนนิดนึงแล้วก็สีหน้าทาปากชุดเชิ้ตทุกอย่างต้องจัดใหม่ทั้งหมดพี่ถึงบอกว่าคราวที่แล้วที่พี่บอกว่าเราไม่สามารถไปไปจัดคนนี้คนนั้นให้ทำนู่นทำนี่ได้เพราะเดี๋ยวจะไม่แฟร์กับน้องๆหลายท่าน
อ่า
หลังจากวันนี้พี่สัญญาเลยว่าหนูจะเห็น new look ของเดล
อ๋อ
แล้วก็จะสวยทุกวันทุกวันขึ้นเรื่อยๆ
คือจากน้องแปลงร่างใหม่เลยเหรอคะ
ใหม่ครับใหม่คือดั้งเดิมเขาก็มีทุนอยู่แล้วนะ
ก็สวยอยู่แล้วอืมครับ
วันนี้ที่คุยกับพี่วัดก็คือชอบที่คือหนึ่งอะความสูงอะ ค่าใครค่าเขาไม่ได้อยู่แล้วสองหุ่นเขาดีฟิตอีกนิดหนึ่งสามทำผิวหน่อยสครับนู่นนี่นั่นแล้วก็หน้าหนึ่ง ลักยิ้มเขามีเสน่ห์นะเขาเป็นคนที่มีลักยิ้มและมีเสน่ห์ขอปรับนิดหนึ่งนู่นนี่นั่นเดือนกว่านะคิดว่า แซ่บแน่นอน
แล้วก็ฝึกฝึกคำฝึกตอบคำถามให้คมคมขึ้น
ใช่แล้วก็มีเจอละเจอเจอเชอเอมแล้วเมื่อกี้ซื้อคอร์สแล้ว
น้องเชเอม
ก็แปลว่าจะส่ง
ให้เชเอ็มมา train เหรอคะ
ให้เชเอม train ให้
ใช่
จะส่งให้เชเอม train
เพราะว่าจะ train เป็นระยะสั้นและระยะยาวนะครับคืออันเนี้ยพี่คิดว่าเป็น
ใช่ครับ คุยคุยกับนางแล้ว อืม
benefit ที่พี่ก็อยากให้เดลเขาเหมือนกันเพราะว่า เด็กเข้ามาซื่อๆแล้วเรามีความรู้สึกว่าเขามีความตั้งใจมากกับการที่จะให้เขาไปจ่ายเงินน่ะไปเรียนน่ะไม่มีหรอกเพราะว่าเขาเองอ่ะเขาก็ยังยังไม่ได้มีรายได้อะไรขนาดนั้นเราก็มีความว่าตอนนี้เอาเราเอาเข้ามาแล้วเราก็ถือว่าเราสนับสนุนเขาเมื่อกี้ก็คุยกับน้องเจมส์แล้วว่าเดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวถามคุณครูว่าคอร์สมันเท่าไหร่ในระยะสั้นระยะยาวเพราะว่าจริงๆเราอาจจะต้องใช้คอร์สเร่งรัดเพราะว่ามันใกล้แล้วเดือนกว่าๆเองเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่า
หนึ่งที่คุยกับน้องเจมส์เมื่อกี้ว่าหนึ่งเนี่ยน้องเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีความมั่นใจ
ค่ะ
เหมือนไม่ฉะฉานไม่นู่นนี่นี่อะไรเงี้ยก็ถูกต้องเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากเนี้ยพี่ถึงบอกว่าเรามาดูกันว่าพัฒนาของเดลจะเป็นยังไงนะครับ
คือต้องยอมรับว่า feedback ตอนที่ตอบคำถามรอบสาม
ครับ ครับ
มีการเปรียบเทียบใช่
น้องโดนคอมเมนต์ว่าแบบน้องช็อตไมค์นะคะเราเราพอจะทราบ
ใช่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 
feedback นี้ไหมคะ
ก็ทราบครับก็ก็ก็ดูนิดหน่อยครับก็ก็ดูดูแล้วก็ถ่ายดูตลอดดูดูตลอดจริงๆถ้าถ้าเอาง่ายๆนะสามท่านอ่ะ
ดูนิดหน่อยครับเมื่อกี้ก็ดูครับ
ก็ก็มีบ้างนิดนิดนิดแต่ว่าอ่ะเราเข้าใจในบริบทหนึ่งแต่แค่ว่าทำไมเราถึงพิกเขาเพราะว่าเรามององค์รวมทั้งหมด
องค์รวม ครับ
เราองค์มององค์รวมทั้งหมดว่าอะไรที่มันสามารถ outstanding อ่ะ
อืม
สามารถที่ยืนหรือเดินออกมาเนี่ยเฮ้ยอย่างน้อยความสูงอ่ะคุณเห็นเขาอยู่แล้ว แต่ไกลเลยสองรูปร่างสามสีผิวเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากเนี่ยอยู่ที่เราขัดเกลาเขา ที่สำคัญที่สุดพี่ถึงบอกว่าทำไมถึงถึงติดต่อเมื่อกี้เดินหาน้องเชมเลยว่าน้อง กับพรุ่งนี้เพราะน้องอยู่กรุงเทพด้วย
ค่ะ
เลยบอกว่างั้น connect เลยนะ
ค่ะ
ลุยเลยอืมก็เวลาเราน้อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทำ สุดสุดเท่าที่เราทำได้ส่วนน้องจะไปยืนดู
ตำแหน่งไหน
ตำแหน่งไหนนั่นพี่ไม่
ก็ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรเลยแต่ขอให้เราทำให้สุดแค่นั้นเอง
จุดเด่นของเดลคืออะไร และจุดที่น้องแบบรู้สึกว่าจะคือจุดอ่อนนะคะคืออะไร
อ่ะ
จุดเด่น
เอาเอาเด่นก่อนก็ได้ค่ะ
เด่น
จุดเด่นรูปร่างหน้าตาท่วงท่าการเดินผมรู้สึกว่าคนนี้ถ้าเอาไปแข่งอ่ะมันสะใจ สะใจแฟนนางงามสะใจคนดูแบบ นี่แหละต้องแบบนี้ต้องเดินแบบนี้ต้องหน้าแบบนี้อ่ามันเป็น feel แบบนั้นจุดจุดจุดด้อยก็ก็เรื่องการพูดที่ยังไม่คมผมแต่ผมรู้สึกว่าน้องพูดได้แต่ว่าอาจจะ
ใช่
อ่าขึ้นต้นตรงเนื้อหาการจบอาจจะต้องมี dynamic ในการพูดแล้วก็จบให้สวยมีหมัดเด็ดที่คนพูดจบปุ๊บคนตบมือได้อะไรอย่างเงี้ยครับต้องต้องฝึกตรงนี้เพิ่ม
ใช่ คือ อันเนี้ยอันเนี้ยจุดด้อยเนี่ยเรารู้มาตั้งแต่น้องอยู่กับเราตั้งแต่แกลนรู้เลยว่าอ๋อน้องคนนี้อาจจะด้อยในเรื่องของการพูดในการ speech แต่มันก็มีจุดเด่นของเขาพี่บอกว่ากายหยาบเนี่ยปฏิเสธเขาไม่ได้นะครับกายหยาบนี่คือ เดินออกมาคนต้องอู้ต้องมองก่อนอันนั้นนะคือจุดที่เราชอบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากนี้เราก็รู้แล้วว่าจุดด้อยเขาคืออะไรจุดเด่นที่เด่นอยู่เราก็พยายามเสริมให้มันเด่นยิ่งขึ้นส่วนจุดด้อยเราก็พยายามพัฒนาให้มันดียิ่งขึ้นครับผม
อย่างไพลินค่ะก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เป็นตัวเต็งก็หลายคนก็คิดว่าน้องก็มีสิทธิ์จะมงเหมือนกันทำไมน้องทำไมมงหลุดมืออ่ะพี่พี่คิม
ใช่ คือหนึ่งนะครับพี่ว่าหนึ่งเราเข้าใจว่าน้องเกิดอุบัติเหตุในเรื่องของเท้านะครับอันนี้ก็ก็เลี่ยงไม่ได้ บนเวทีเนี่ยก็ถึงบอกว่ามันต้องตัดสินจาก performance จริงๆนะครับวันนี้ก็ยังติดพี่ก็ยังติดในเรื่องของการเดินน้องเหมือนกัน นะครับตั้งแต่รอบแรกตั้งแต่ชุดว่ายน้ำคือจริงๆอ่ะพี่บอกทุกคนตั้งแต่สิบสามคนก่อนออกเนี่ย ที่ให้จะให้รางวัลพิเศษนะเพราะอยากให้หนูเดินให้ fierce
อืม
อยากให้ใครที่แบบ fierce ด้วยชุดว่ายน้ำเออเพราะว่าชุดว่ายน้ำเนี่ยเพลงหน้าเดินนะเพลงหน้าเดินกราฟิกดีเพลงหน้าเดิน
อืม
สองพอชุดราตรีอะไรเกณฑ์ต้องมีความสง่าเราแค่มีความว่าเข้าใจว่าน้องอาจจะปวดเท้าน้องจะ
อืม
เออเราเข้าใจในบริบทเข้าใจเลยแต่ว่าทุกอย่างมันจำเป็นที่จะต้องตัดสิน performance บนเวที
ค่ะ
นะครับเราไม่สามารถว่าโอเค accept ว่าสำหรับพี่นะว่า accept ว่าโอเคคนนี้ป่วยนะคนนี้เลยนะให้เขาเถอะเดี๋ยวก็ไปพัฒนาต่อ
อืม
พี่ว่ามันอาจจะไม่แฟร์สำหรับคนที่เขาทำเต็มที่แล้ววันนี้เขาอาจจะผิดพลาดตรงนี้ตรงนั้นแต่ องค์รวมทั้งหมดมันดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ตอนนี้คู่แข่ง เรามองว่าใครน่ากลัว
ตอนนี้ตอนนี้เหรอฮะ
ในการเวทีการประกวด
ในเจ็ดแปดคนที่ได้มา
ก็ต้องวีนาครับ
แต่เมื่อกี้น้องเขาบอกว่าไม่กลัวสระบุรีค่ะ
อ่า
เขาบอกว่าสู้นะ
น้องเขาบอกว่าเขาสู้ได้
สู้ได้
โอเค
ก็ก็ดีครับถือว่าน้อง
พี่กลัวไหมคะ
อืม
พี่ดีก็ส่งเต็มที่ครับ
<laughs>
<laughs> ทำให้ดีที่สุดเท่าที่เราทำได้
ใช่ใช่
หลายคนก็คาดหวังว่าแบบทีมภูเก็ตจะสามารถแบบเจียระไนเพชรเม็ดนี้ให้แบบ
อ่า
ใช่ครับก็ก็เป็นสิ่งที่ท้าทาย
ให้ให้ได้มาก
คืออันเนี้ย
ความสามารถเรา
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์แฟนนางงามอะค่ะ เซอร์ไพรส์ให้หน่อย
เซอร์ไพรส์ว่า
ได้ครับ
เซอร์ไพรส์แบบปั้นเพชร
ทำให้ทำ
เหมือน
อ่า
เหมือน
ไม่
ได้
ปั้นน้องให้แบบ
พี่ถึงบอกว่าคอยดูเถอะค่รับเพราะว่าเวลาระยะเวลาหนึ่งเดือนกว่าวันนี้ก็ได้อะไรหลายๆอย่างจากคุยกับ
ใช
Big Boss นะครับ เราก็ปรึกษา Big Boss หลายๆอย่างแล้วก็เราก็มารวมในเรื่องความคิดหนึ่ง สอง สาม สี่สัญญากับแฟนนางงามเลยว่าคุณจะเห็นลุคใหม่ของเดลแล้วจะเห็นการพัฒนาที่มีความว่าโอ้โห ไอเด็กคนนี้มันเป็นม้ามืดได้นะ
อืม
อ
เพราะว่าเพราะว่าอีกนิดนึงเพราะว่าเรามีกลเม็ดในเรื่องของการขายของน้อง
อืม
ตอนเนี้ยมีก็มีมีละมีหนึ่งสองสามมาแล้วเราก็ถือว่าเดี๋ยวเราฟอร์มทีมกันแล้วหลังจากนั้นนั่นคือเรื่องของการ pushing น้องแล้วครับ
แปลว่าเราเห็นอะไรในตัวน้อง
พี่ว่าเราเห็นความสู้
เดียวใช่ไหมความสู้
พี่เห็นความสู้
ตอนนี้น้องกลายเป็นตอนนี้น้องกลายเป็นเต็งแล้วค่ะเต็งสองแล้วค่ะตอนนี้
เต็งแล้วค่ะแบบเออไม่
ตัวเต็ง
คือคือพี่แค่มีความรู้สึกว่าเด็กคนนี้มองกับเขาว่า
ไม่ไม่รอง
คือเด็กมันสู้นะแต่แค่มีความรู้สึกว่า mindset เขาว่าหนึ่งเนี่ยเดลเนี่ยเขายังไม่เคยเจอใครเขาจะมีเป็นเด็กจะบอกว่าเด็ก
เด็กต่างจังหวัดที่เรียบร้อยอะครับ
เออที่เรียบร้อยจิตใสใสเลยครับ
ที่แบบว่าอยู่ในโอวาทของผู้ใหญ่ตลอด
ใช่คือใครพูดอะไรอ๋อค่ะอ๋อไม่หรอกค่ะค่ะอย่างเงี้ยเราก็เลยบอกว่าไม่ได้แล้วนะเดี๋ยวนี้เมื่อกี้ก็ได้หินตัวหนึ่งจากบิ๊กบอสเลยนะ
อืม อืม
พี่ณวัฒน์บอกพี่ว่าพี่คิมใช้คำพูดนี้กับผมให้เอาคำพูดผมไปใส่ในสมองเขา ผมพี่บอกว่าได้แต่ไม่บอกว่าคำอะไรนะ
พูดว่าบอก
อ่า
<laughs> ไม่อยากรู้เลย
อยากรู้เลยพูดขนาดนี้
เออไม่ได้เดี๋ยวเราดูว่าอีกหนึ่งเดือนเนี่ยถ้าเขาเปลี่ยนเดี๋ยวพี่พี่จะมาบอกว่าอ๋อเพราะ
เป็นนางร้าย
อ๋อ
คำพูดนี้แหละอ่า
ไม่ถ้าพาดหัวขนาดนี้ก็บอกเลยเนาะ
ดีไหม
นี่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าพูดว่าอะไร
ไม่คาดหวังมงแต่ว่าแฟนนางงามเชียร์บอกว่า
ครับ
น้องอ่ะเป็นเบอร์หนึ่งที่สุดปีนาตอนนี้มันทำให้เรากดดันมากขึ้นไหม
ไม่ไม่กดดัน
จริงๆไม่กดดันเลยอันเนี้ยพี่ถึงบอกว่าดีนะเพราะว่าเราไม่ได้อยู่ที่สูง เราอยู่ที่ประมาณตอนนี้เราเริ่มต้นกับการที่เรามาเรื่อยๆเป็นกราฟพุ่งมาเรื่อยๆอ่ะพี่ว่ามันสนุก
ใช่ ขอวิ่งไปเรื่อยให้แบบสนุกสนานดีกว่าเอ
ใช่อ่าเคยครับท่านยินจ้ะมาร์ตินปลายอ่า
อ
คำนี้หรือเปล่าคะที่พี่ณวัฒน์บอก
คือการ
เออ
คือการต้องสู้กับตัวเต็งที่เขาทุกคนยกให้วีนาตัวเต็งอะเนาะตอนเนี้ยการต้องเออการต้องสู้กับตัวเต็งอะค่ะเราในฐานะที่เป็น
ใช่ใช่เข้าใจเข้าใจเลย
พี ดี
พี่ว่าไม่กดดันนะครับ
มันมีความ
ไม่เป็นยิ่งยิ่งยิ่งไม่กดดันเลยครับ
คือไม่กดดันเลย ไม่กดดันเลยเพราะว่าอ่ะ
ใช่
พี่จะบอกว่าถ้าชนะก็ดีไปถ้าแพ้ก็เสมอตัว
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นมันไม่มีแรงกดดันกับผมเลยผมแค่มีความรู้สึกว่าหลังจากวันนี้เป็นต้นไปทีมภูเก็ตก็จะรวมพลังรวมทีมกันเอากลเม็ดทุกอย่างที่เราเคยฟอร์มเลยเคยทำให้น้องๆทีมภูเก็ตหลายท่านประสบความสำเร็จมาแล้วเราก็จะมาใช้กับเดลส่วนของเดลเนี่ยเราอาจจะต้อง
อ่า
push มากหน่อยเพราะว่า mindset ของน้องเนี่ยยังยังค่อนข้างที่จะแบบนิ่งๆเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องต้องใส่
นิ่งๆเรียบร้อย
word นี้เข้าไปครับ
รุ่นพี่คนไหนที่จะสามารถแบบว่าช่วย grooming น้องเดลได้บ้างคะที่แบบมองไว้ที่แบบจะมาช่วย
จะเอาชาลีน่าดีไหม <laughs> ไม่ใช่
ไม่ผมตอนแรกมองว่าจะเอา
มง
จะเอาเชอเอมกับมาลินมาช่วย
มง อ่า
ใช่ คือคือเชอเอมเนี่ยเชอเอมเนี่ยคือติดต่อแล้วเมื่อกี้พอได้ปุ๊บพี่ไปหาน้องเขาเลยดีเลย
เชอเอมมาลินกับชาเบลเดี๋ยวให้มาช่วยกัน
แล้วก็ใช่ก็เชอเบลเนี่ยก็ได้ช่วยในเรื่องของการไลฟ์ขาย
การขายของ มาลินก็เรื่อง energy
อืม
อ่า
แสดงว่าจะดึงคนที่มีศักยภาพด้านต่างๆมา
ใช่มาร่วมกันครับเพราะว่าจริงๆเราจะบอกว่า เรากับคู่แข่งอ่ะเราก็เคยเรียนรู้น้องมาหนึ่งปี
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเราก็
เราก็รู้รู้ใช่ไหมว่าจุด
รู้ว่า รู้ว่าอะไรจุดไหนจุดไหนจุดไหนเพราะฉะนั้นน่ะเราก็คิดว่าเราก็เอาจุดเหล่านั้นน่ะเอามาใส่ให้กับเดลแล้วก็ดูว่าน้องแต่ตอนนี้ก็อยู่ที่น้องนะว่ารับได้มากน้อยแค่ไหนเพราะเรามีเวลาแค่เดือนกว่า
อ่า
พอเดือนกว่าเนี่ยถ้าเด็กมันมีความสุขมันสู้แล้วมันรับได้เมื่อกี้พี่ยืนตบหลังตอนถ่ายเวทีตอนวิดีโอไอ้ถ่ายรูปอ่ะที่บอกว่าหนูจะต้องทำงานหนักตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเขาก็บอกค่ะคำเดียว
ค่ะ
<laughs> อะไรเงี้ย
เรา มงแกนแล้วมง mut ก็จะเอาด้วยไหมครับสำหรับปีนี้
สามปีติดได้ไหมคะ
ถ้าถ้าได้ก็จะเอาครับอ่าถ้าเขาให้ก็เอา
อ่า คิดคิดคิดว่าเราทำได้ไหมครับ
ถ้าถ้าเขาให้ก็เอา อะไรนะครับ
คิดว่าเราทำได้ไหมครับ
คิดว่าทำได้ไหม
คือตอนเนี้ยเราก็พยายามทำให้ดีที่สุดดีกว่าแล้วก็เราก็มองถึงสูงสูงไว้นะเพราะหลังจากเนี้ยเราไม่มองต่ำแล้วเราจะมองสูงขึ้นกว่าเดิมแล้วเพราะเรามีความรู้สึกว่าเด็กคนนี้ถ้าปั้นมาเนี่ยพี่ว่ากระแสเชียร์มัน แล้วน้องเป็นเด็กหน้าใหม่เป็นเด็กอะไรที่เพิ่งได้เนี่ยเพิ่งเริ่มเองอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่คิดว่า คนเชียร์มันสนุกนะเอออย่างพี่เองเวลาเชียร์บอลอ่ะบางทีพี่ก็ชอบเชียร์มวยรองบอลรองใช่ไหมเอออะไรเงี้ยอุ้ยไม่ใช่
อ่า
แต่ตอนนี้ไม่ลองแต่ตอนนี้ไม่ลองแล้วนะคะเดลใช่เดลไม่ลองเป็นตัวเต็ง
ไม่ลองแล้วครับ เลยครับ
โอ้
อืมพยายามนะพยายามพยายามเนาะเพราะจริงอ่ะเมื่อเมื่อเช้าเราดูเรตติ้งที่เขาคนเข้ามาดูก็เยอะขึ้น
ดีใจแทนน้อง
หลังจากพี่ลิน
อ่า
กระแสตอบรับเขาก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับเมื่อเช้าก็บอกพี่กบว่าเฮ้ยดูดิ
อ่า ยอดไลค์
เมื่อเช้าเรายังไม่เคาะเลยนะครับยัง
เออ เมื่อ
อันนี้เป็นการ
ยัง
เช้าไม่พอ
อันนี้เป็นการเคาะวินาทีสุดท้าย
สุด
ใช่
จริงๆไหมคะ
เป็นปีแรกที่เคาะวินาทีสุดท้าย
ใช่เป็นปีแรกจริง
ก่อนหน้านี้เลือกมา
ก่อนหน้านี้มีในใจ
แปลว่าแปลว่าโพลมัน
ใช่มันมัน
เปลี่ยน
เปลี่ยนตลอดเลย
สองคนนี้แหละครับดีมากเลยต้องบอกตรง
จะบอกเลยว่าตั้งแต่เก็บตัวมาเนี่ย มาตลอดเลยนะแล้วเพิ่งมาเปลี่ยนเอาวันเนี้ยไม่ถึงครึ่งชั่วโมงมั้ง
โอ
แปลว่า
วิวินาทีสุดท้าย
้
วินาทีสุดท้าย
วินาทีสุดท้ายจริงๆจริงๆครับจริงๆเพราะจริงชื่อเดิมน่ะยังอยู่ยังอยู่ชื่อเดิมเพิ่งมาแก้เอาครึ่งนาทีสุดเอ้ยครึ่งชั่วโมงสุดท้าย
น้องปะได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่คือไม่ได้ปรับได้ขนาดนั้นแต่พอมามามาแค่มาคิดรวมรวมว่าองค์รวมทั้งหมดอ่ะถ้าเราจะเอาไปสู้จริงอ่ะ เฮ้ยมันต้องเอาแบบว่าแซ่บๆดีกว่า
มันต้องแบบ
เดินออกมาแล้วว้าวเลย
จบเลย เดินคือพี่เหมือนบอกว่ากายหยาบเขาอะหนูปฏิเสธไม่ได้เลยนะแค่เดินออกมาทุกคนจะต้องหันมามองอู้ เอ๊ะนิดนึงว่าอู้อะไรเงี้ยซึ่งเราอยากได้อย่างนั้นถ้าไปต่อไม่สุดก็ไม่เป็นไรแต่เชียร์สนุก
ใช่ผลเป็นไงไม่รู้แต่ว่าเชียร์มัน
เชียร์มันแน่เชียร์มันแน่เหมือนเชียร์บอลเชียร์มวยอ่ะมันแน่เพราะเด็กคนนี้ใส่อะไรไปรับหมด
ใช่ครับ อ่า
แล้วเรามีความสุขเป็นหันซ้ายไม่ใช่บอก robot นะแต่หันซ้ายหันซ้ายที่บอกฟาดเลยลูกฟาดเอออะไรเงี้ย
แต่ว่าก็ลุคละตินนะคะ หลายๆคนก็รู้สึกว่าแบบ ลุคละตินนะลุคแบบ สวยคม
พี่ว่าใช่อันเนี้ยอันหนึ่งที่เราเลือกคือสวยคมแล้วก็เป็นลาตินเราคิดว่าคือจริงๆอ่ะเทสภูเก็ตทุกคนบอกลูกครึ่งผิวขาวนู่นนี่นั่น
ไม่ไม่หรอก
ปีนี้ก็เลยมีความรู้สึกว่า
เทสภูเก็ตคือต้องต้องจึ้ง
เออภูเก็ตอะ
โดดเด่น
หลังๆเนี่ยเราแค่มองว่าอันไหนที่มันจึ้งอันไหนที่มันแซ่บเอาเหอะเออเอาเหอะเออจริงจริง
ใช่เอาที่เอาคนที่โดดเด่นแค่นั้นแหละครับ
อันนี้ถือว่าเป็นการตอบโจทย์เจ้าภาพด้วยใช่ไหมครับที่เราจะเป็นเจ้าภาพด้วยอยากให้เชียร์สนุกเชียร์
จริง ใช่ ใช่
ใช่
ถูก
มัน
ผมอยากให้ทุกคนเชียร์สนุก
ต้อง อันนี้อันนี้ถูกต้องอันนี้เราคิดข้ามจดไปแล้วนะเราคิดข้ามจดไป mut ใหญ่เลยเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเพราะว่ามาแล้วเจ็ดสิบเจ็ดคนทำเพื่อเจ็ดสิบเจ็ดคนจังหวัดทำอะไรที่ทำให้ลูกกับสาวเราเกิดเราก็ต้องทำ
เพราะว่ามันกลายเป็นว่าการเลือกเดลคือการออกจาก safe zone ของภูเก็ต
ถูก
ใช่
ถูก
ผมก็เลยเหมือนกับเอาสนุกเอาไม่ต้องกังวลอะไรแล้ว
ถูก อ่าอันนี้น้องพูดถูกอันนี้น้องพูดถูกเพราะทุกคนคิดว่าภูเก็ตเป็นอะไรที่ safe zone เอาสวยๆเขาก่อนนู่นนี่ไว้ก่อนอะไรเงี้ยแต่ว่าพวกนี้กันไว้ทีหลังไม่เป็นไรอะไรเงี้ยแต่ปีนี้แซบครับพี่บอกเลยว่าถ้าได้คนนี้มาแซบแซบเดี๋ยวเรา
อ่า
ให้ดื่มเยอะๆจะได้ผล ไม่ใช่ <laughs> หัวเราะ
ฝาก ฝากติดตามค่ะเชียร์
เชียร์ทีมภูเก็ตเลยค่ะ
สาวคนใหม่
ขอบคุณมากขอบคุณทุกๆคนนะฮะที่มาจากกรุงเทพแล้วก็ดีใจมากดีใจมากที่ให้เกียรติทีมภูเก็ตให้เกียรติภูเก็ตจังหวัดภูเก็ตนะครับแล้วก็หวังว่าเราก็ยังเจอกันอีกใน
ขอบคุณสื่อมวลชนทุกคนเลยครับพี่
เอ็ม ยูที
ใน
Thailand แล้วก็เอ็มยูใหญ่นะครับขอบคุณน้องๆมากๆมีความสุขมากๆคุณพร้อมหรือ
อีเวนต์อื่นๆของนางงามนะครับ พร้อมหรือยังคืนนี้